การแก้ปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการพูดคุยสันติภาพกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้งหลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีคำสั่งฉบับที่ 96/2557 เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะกลุ่มภารกิจงานแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งที่เสนอให้จัดตั้งคณะทำงาน4คณะเพื่อขับเคลื่อนการพูดคุยสันติภาพระหว่างกลุ่มก่อความไม่สงบและรัฐที่หยุดชะงักมานานกว่า1ปี แนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดของคสช.นั่นก็คือการตั้งคณะทำงาน4ชุดนะคะโดยนักวิชาการนั้นเห็นว่าคณะทำงานชุดดังกล่าวควรจะมีคนในพื้นที่รวมอยู่ด้วยและควรนำแนวทางการพูดคุยสันติภาพมาปรับใช้ ค่ะ
Ya Zal Jalali wal Ikram.
แม้โดยภาพรวมของการพูด คุยสันติภาพที่จะเดินหน้า
Oh Allah, the most compassionate, the most exalted.
ต่อคสช.จะขอให้มาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกต่อไปแต่เงื่อนไขที่ระบุในคำสั่งซึ่งยืนยันว่าจะไม่นำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนหรือเขตปกครองพิเศษทำให้นักวิชาการซึ่งเป็นหนึ่งในคณะของการพูดคุยสันติภาพเห็นว่าการวางเงื่อนไขไว้ก่อนย่อมส่งผลกระทบต่อการพูดคุยระหว่างคู่ขัดแย้งและเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่คณะทำงานทั้ง4ชุดที่ตั้งขึ้นใหม่ต้องมีคนกลุ่มเดิมร่วมอยู่ด้วยเพื่อให้การประสานงานกับกลุ่ม BRN และกลุ่มแนวร่วมอื่นๆเป็นไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าคนส่วนใหญ่ในคณะทำงานการพูดคุยสันติภาพครั้งที่ผ่านมาจะมีขั้วทางการเมืองที่แตกต่างกัน
หมายความว่าไม่ควรจะสร้างเงื่อนไข ล่วงหน้าที่จะไม่ยอมเรื่องนั้นไม่ยอมเรื่องนี้จะอยู่ในขอบเขตเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะควรจะเปิดเอาไว้ว่ากระบวนการเนี่ยมันทำให้เกิดการพูดคุยกัน แล้วก็อาจจะเป็นไปได้หลายอย่างนะในการที่จะ ต่อรอง เจรจากันต่อไปนะฮะ
นักวิชาการยังเห็นว่าบทบาทของคณะทำงานทั้ง4ชุดคือจะต้องเตรียมเนื้อหาหัวข้อและทิศทางหรือโรดแมปในการพูดคุยซึ่งเป็นจุดอ่อนของการพูดคุยสันติภาพในช่วงที่ผ่านมาและแม้ว่าเสถียรภาพทางการเมืองของคสช.ซึ่งเข้ามาบริหารประเทศชั่วคราวอาจจะส่งผลกระทบอยู่บ้างต่อสายตาของคู่ขัดแย้งแต่ปัญหา3จังหวัดที่สั่นคลอนความมั่นคงของทุกรัฐบาลและแรงหนุนของคนในพื้นที่ที่ยังมีความหวังต่อการพูดคุยสันติภาพก็น่าจะเป็นแรงขับที่สำคัญที่ทำให้รัฐต้องแก้ปัญหา3จังหวัดอย่างจริงจัง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน